นี้ต้องหยดยาง แล้วหมายนี้ต้องหยดยาง โดนครับ เอาง่ายๆครับก็คือมันเป็นอย่างนี้ คือน้ำตรงกลางมันไหลนะครับแล้ว น้ำข้างๆมันตื้นนะครับก็ปลานิสัยของพวกปลาช่อนอ่ะมันจะรอดักกินลูกปลาอยู่ข้างตลิ่งนะครับ ก็เอาจุอุ๊ย โอ้ เอาชัวร์ก็ต้องใช้พวก งานหยดยางครับงาน คืองานยางอ่ะกัดส่งวัดง่ายครับ โอเคโอ้โห นี่ครับไฟเข้าไป เต็มปากเต็มคำเลยสีดำนะครับโอเค ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับส่งน้อยๆก็มิด สุดยอดครับ